ครับผมก็สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับเนาะ ก็มาหอดหนาไม้ไปทีเรียบร้อย มาเบิ่งเบ็ดปักครับผม ก็ไล่ยามมาหลายหลังเลยครับ ก็มาพ่อหลังนี้เนาะใกล้ๆหม่องผมลงเบ็ด หลังจากมาก็ได้ลงเบ็ดไว้อยู่พุ่นนะครับเนาะ ตีเบ็ดไว้ ทำการตีเบ็ดไว้กับบรรยากาศเศร้าๆครับมื้อนี้เป็นเสาร์วันอาทิตย์ครับผม เมื่อวานนี้มาปักว่าสิปักสามสิบขั้นครับ บ่ได้ครับผม สถานที่บ่อำนวยครับผม ปักได้เศร้าขั้นพอดีครับ ปักได้ยี่สิบขั้นครับผมก็เลาะยามก็มีขาด มีขาดขั้นหนึ่งครับผมสายขาดเลย แล้วก็มี รุดไปตัวหนึ่งครับผมแต่ที่เห็นเห็นกันนี่ครับ ตายครับ โอ้ย มีปลา นี่ครับ ปลาช่อนหนึ่งตัว ตายซ้ำพี่น้องเอ้ย มับคอโหลกินเลือกบ่ ก็บ่กินเลือกเด้ ใส่ประมาณสี่ขีดนี่แหละครับ มันหนาวครับอากาศมันเย็นเลยตายไว้ปลายามนี่ หนึ่งแต้มเด็ดตัวเดียวครับผม อุ๊ยอุ๊ย นะครับ ทัวซักลงน้ำอยู่ คือบ่เห็นหยังเหงื่อก็หายอยู่ครับ ได้มาหนึ่งแต้มขาดไปครับขาดขั้นหนึ่งแล้วรุดขั้นหนึ่ง ได้มาหนึ่งแต้มพี่น้องเอ้ย นี่ครับเบ็ดผมกับลงไว้นี่ กับอยู่ฝุ่น นำ ได้มาตัวเดียวขอรอ ตายครับ หาพี่น้องเฮามาลุ่น เบ็ดหนาดินกันต่อครับบาดนี้ ว่าสิมีแต้มว่าสิได้ตัวบ่ ครับ กลับมาลุ่นกันนะครับมาตามล่าหาปลาในมือนะครับ สิมันโดดโซ่ผม สิได้บ่ ฝากพี่ฝากน้องติดตามนะครับเนาะเอาครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผมเข้ามาลุ่นหนาดินกันบาดนี้